กองปราบแจ้งดำเนินคดี รองอ๊อฟ อดีตสามีแอมไซยาไนด์เพิ่มหลังพบนำกระเป๋าแบรนด์เนมของก้อยซุกซ่อนอำพรางเพื่อให้เมียพ้นผิด สิบหก พฤษภาคม พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพ รองผบก.กองปราบกล่าวถึงความคืบหน้าในคดีนางสรารัตน์หรือแอมรังสีวุฒาภรณ์วางยาฆ่าชิงทรัพย์นางสาวสิริพรขันวงศ์หรือก้อยอายุ สามสิบสอง ปีว่าวันนี้ได้เดินทางไปที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ดเพื่อเข้าแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับพันตำรวจโทวิทูลรังสิวุฒาภรณ์รองผู้กำกับสอบสวนสภ.สวนผึ้งอดีตสามีของนางสรารัตน์หรือแอมไซยาไนด์ในความผิดฐานช่วยเหลือผู้อื่นมิให้ต้องรับโทษหรือให้รับโทษน้อยลงด้วยการทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียซึ่งพยานหลักฐานในการกระทำความผิดพันตำรวจเอกอเนกกล่าวว่าเหตุผลที่ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับพันตำรวจโทวิทูลเนื่องจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสภ.บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีสืบพบพยานหลักฐานว่าหลังจากเกิดเหตุพันตำรวจโทวิทูลกับนางสรารัตน์ได้เดินทางไปที่บ้านพ่อแม่ของพันตำรวจโทวิทูลที่จังหวัดสุโขทัยเพื่อเยี่ยมเยียนในช่วงเทศกาลสงกรานต์แต่ขณะนั้นนางสรารัตน์ได้นำกระเป๋าแบรนด์เนมและทรัพย์สินของนางสาวสิริพรผู้ตายติดตัวไปด้วยเพื่อนำไปซุกซ่อนก่อนต่อมาภายหลังเกิดเปลี่ยนใจจึงทำทีออกอุบายให้พ่อแม่ของพันตำรวจโทวิทูลส่งกลับมาให้ที่บ้านพักของพันตำรวจโทวิทูลที่จังหวัดนครปฐมแต่เมื่อพันตำรวจโทวิทูลได้รับของกลางแล้วกลับนำไปมอบให้กับนางสรารัตน์ที่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีแทนที่นำส่งให้ทางตำรวจตรวจยึดไว้เป็นหลักฐานจากนั้นจึงให้น้องสะใภ้ของนางสรารัตน์ส่งต่อไปให้กับนางสาวแก้วที่บ้านพักในอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีโดยที่นางสาวแก้วเองก็ไม่ทราบว่าภายในกล่องเป็นสิ่งของใดกระทั่งเมื่อเปิดดูสงสัยว่าน่าจะเป็นทรัพย์สินของผู้ตายจึงรีบมามอบให้กับตำรวจตรวจยึดไว้เป็นหลักฐานดังกล่าวจนนำมาสู่การตรวจสอบและแจ้งข้อหาแก่พันตำรวจโทวิทูลซึ่งนางสาวแก้วเองแท้จริงก็เป็นเพื่อนที่รู้จักกับแอมไซยาไนด์แต่เมื่อได้รับสิ่งของมาก็เริ่มไม่แน่ใจจึงได้ส่งกลับให้กับตำรวจเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์โดยที่ตำรวจได้เรียกสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วและกันไว้เป็นพยาน